เฮ้ย ตื่นตอนนี้จะไปนอนตอนไหนอ่ะ
เรื่องเดี๋ยวนี้
เอาไม่ไม่มีขึ้นเลย
อันกำลังขี่ขี่โกงตาอยู่นี่เอาตามาให้พ่ย้อมมาดีนี่ บอกว่าขอบคุณค่ะตาเล่พ่ย้อมมาดีเลยเนี่ย
ใคร
เฮ็ดนี่เฮ็ดสิ
ทำไมหนูไม่พูด
เนี่ย เนี่ยไม่ยอมทำเลยเนี่ย
พูดยัง
แม่โทร กำลังฝึกกันอยู่แม่ก็เลยถาม
อืมเนี่ย พูดยัง
หนูต้องทำสิลูกไม่ไม่ไม่ต้องเลือก ไม่ต้องเฉพาะยาย
อืมขอบคุณค่ะตาขอบคุณค่ะแม่เหมือนที่หนูพูดกับแม่
หนูต้องขอบคุณค่ะ เออ ใช่ใช่
โอเคไหม
โอ้โหพี่พลอย พี่พลอยก็หมดเหรอ
ไม่ไม่อยากนั่งก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เพราะอึดแล้ว
หมดแล้วเนี่ย เออ อะไร โอ้ยหมดแล้ว
กลับกล้อง เนี่ยแม่ไลฟ์สดเนี่ย
เหรอแม่ไลฟ์สดเหรอ แม่ไลฟ์สดเหรอแม่
อ้าคือใจเสียครูแท้
นี่มันลำสวยนะ
ยังวะ
เออ
แขวนนั่นลงมาก้อนเดี๋ยว
กระเทย
<laughs>
ข่อยใจลงมาก้อนเด้เราที่ใส่น้ำก้นข่อย
มันลำสวยนะแต่แต่สุดท้ายแล้วมันเขาก็มองว่ามันเป็นกระเทยเห็นไหมเออ
ดูแม่มาแล้วแม่มาแล้วอ้าวดูดูดู
ร้านข้าวต้มพะนะ
พี่เอาพลอยพี่พลอยเอาพี่พลอยเอากดใหม่เอากดพี่พลอยทำไงทำให้พี่พลอยแม่ดูสิ
ร้านข้าวต้มว่างั้น
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าตาเล่นะให้แม่ดู
ไม่งั้นก็ซื้อไปกินที่รีสอร์ทก็ได้พี่ไอไปหาร้านซื้อ
ทำทรงทำสัก
ขอบคุณค่ะตาเล่ทำ
อืม
ทำให้คุณแม่ดูสิลูกลองที่พี่พลอยทำอยู่อ่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่เอา
เอาแล้ว
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เปียวจูดนะคะ
โอ๊ยเอา เออ
ร้านบ้านบ่อยากกินเนื้อย่างแหม่มันอ้วน ไหนขอดูหน้าหน่อย
อุ้ย อุ้ยเอาใหม่ หมดไปมั่วเลยหน้าใครหน้าใคร
เฮ้ย บอกยากติ
นอนตั้งแต่นอนแต่บ่ายสองเคืองหมดไหม
เอา สินอนคักแท้
กลับมา แล้วคนนี้อ่ะ
ไม่ปั๊มก็ว่ามีหยังติ ใช่ค่ะ
มังสา สินใส่เงินบ่นี่
เรียกแม่แอนก่อนได้ไหมอ่ะเรียกแม่ก่อน
ใคร
แม่แอนจ๋าก่อน แม่แอนจ๋าหน่อย
ใคร
ใครอ่ะ ใครนั่งอยู่กับแม่ ให้พ่อไหมเมื่อกี้นี่
อุ้ย
ให้พ่อบอยไหม ใครนั่งอยู่กับแม่อ่ะ แม่นบ่ อ๋ออ๋อพี่น้องเพชรรู้จักน้องเพชรรู้จักน้องเพชรรู้จักใครล่ะลูก
ใคร
ใครใคร
ใครอ่ะ
ไม่ใช่พ่อนะเป็นพี่ได้ไหม
อ๋อไม่ใช่พ่อนะเป็นพี่ล่านะ
อืม โอ้ยน้องเพชรรู้อยู่น้องเพชรรู้แต่พี่พลอยไม่รู้เหรอเอาเอาใหม่สิแม่ เอาใหม่สิพี่พลอยจะรู้ไหม
อ๋อนี่เหรอ
อืม
ไม่ใช่พ่อนะ
ใช่พ่อบอยไหมลูก เอาไว้ไม่มีขวางไหนให้ใครล่ะลูกใครบอกก่อน
เอา พี่อะไร
บอกก่อนใคร
เพื่อนนะ อืม
ใครเหรอ
ยิ้มทำไม
เป็นพี่ล่ะ
อ้าวพี่ล่าเหรอ
อรดีอาหารตามสั่ง
เลิศ
อ้าว คนก็หลายแต่สู ผู้ใดล่ะที่ใส่ล่ะ
อรดีอาหารตามสั่ง
มี
ที่น่าพี่พี่พี่กัน
อร อรดีอาน้ำสั่งมาเลยเอาพิมพ์พิมพ์สั่งสั่ง
ว้าย เอา ปักหมูแล้วแม่ อืม
ที่เสิร์ฟดิ
ก็ต้องลงก็ได้หรืออยากลง
กะเพราก็ได้นะ
ข้าวผัด
แต่เขาก็มีข้าวกล่องอยู่ใช่ไหมของเราอ่ะ
มีค่ะ
พี่ขอแกงจืด
แกงจืด
กับ
อืมแม่คืออะไรอ่ะ
กับกะเพราหมูก็ได้
แม่อะไรนะ
กะเพราหมูไข่ดาวไหมคะ
แม่คืออะไรอ่ะ
แม่คุณอะไรอ่ะ
ได้ไข่ดาวได้
แม่อยู่ไหนเนี่ยแม่
กะเพราหมู พี่มด
หมูสับ
กดรถได้นะคะอ๋อลืม
แม่หยุดมาดี
แม่อยู่ทะเล
อืมแม่อยู่ทะเลเลยเหรอ
แม่แม่มาร้องเพลง
แม่มาร้องเพลง
แม่มาร้องเพลง
แม่ในจีซีลู
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ต้องเป็นซีซี
อ๋อชีเสิร์ฟเหรอ พลอยคิดถึงแม่ไหม คิดถึงแม่ไหม
พี่มาวินอยู่ไหนน่ะ
อืมพี่มาวินก็อยู่บ้านไง
ป้าเหมียวไปไหน
ป้าเหมียวก็อยู่บ้านไง
พี่เล็กไปไหน
พี่เอลินก็อยู่บ้านไง
ป๊าป๊าไปไหน
อาตาก็อยู่บ้านไง
พ่ออยู่ไหน
ตาอยู่นี่
เพชรอยู่ไหน
เพชรอยู่กับแม่ ใช่ไหม
ใช่
อ้าวเพชรอยู่กับแม่เหรอ
ใครอีก
อยู่กับพ่อนี่แหละ
มูเจ้าอัน มูเจ้าอย่าไปโฟกัสตีนแม่ยายแตนด้วยจ้ะ
เอาพี่เพชรอยู่เนาะ อยู่กับเจ๊แตน อยู่กับเจ๊แตนเนี่ย
อยู่กับยายแตนเนี่ย เห็นแต่ตีนก่อย ตีนตีนเพชรพลอยนี่แหละ ปุ่มปุ่มเลย โอ้ย
มอนสื่นหัวตะตื่น
อ๋อแม่แม่แม่ทีนี้แม่แม่แม่อยู่ไหนกับใครอ่ะ ดูสิว่าแม่อยู่กับใคร
มองไม่เห็นแหละ
เอ้ามองไม่เห็นเลยเห็นแต่ขวดนมพี่พี่บอยเหรอ
<laughs> มองไม่เห็นเลย
เอ อ
ยาก
เอาอันนี้ของใครเนี่ยเอา หล่นแล้ว หล่มแล้วแม่ล่มแล้ว
มองไม่เห็น
เอาไม่เห็นอีกแล้วเหรอ แม่เห็นไหม
โทรหาพ่อชี้เนี่ย
มีคนแกล้งแม่เนี่ย
โทรหาพ่อก่อนนะ พ่ออยู่ไหนนะ พ่อบอยสิริ
สิริโสภา อุ้ยดอกไม้ใคร ดอกไม้ใหญ่นะ
คำพาย
ไม่ค่อยแล้วเหรอ
ฮะ
รอนี่ ยายหาก่อนมันมีหลายดอกอยู่ ยายเก็บมาจากหลังบ้านนน มันหล่นแถวนี้แหละ โอ้นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น หอมไปเอามาเลยนน
อะไร
นั่นไง
หอม
อืม
ไม่มี
มีมีสองดอกอ่ะเอามา โอ้โหหล่นแล้ว หล่นอีกแล้วแม่ให้แม่ดมสิให้แม่ดมดูสิว่าหอมไหม หอมไหม ไม่หอมดอกไม้ไหม เออ
อุ๊ย
แต่มองไม่เห็นเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่บอยมาดูนี่ใครมา สามคนเลย
เจ็บคอมากเลย
เป็นไงบ้าง
เจ็บคอ
แม่ไลฟ์สดอยู่เล่าเหรอ
อ้าว พ่อเจ็บคอ
พ่อกินยายัง
พ่อเป็นหวัด
กินแล้ว
แต่เป็น
พ่อเป็นหวัด
พ่อไม่สบายเนี่ยดูซิพ่อเจ็บคอเนี่ย พ่อจะร้องเพลงได้ไหม
หมอหมอหมอมาแล้วหมอ หมอพลอยมาแล้วพ่อ
เจ็บคอมากเลยอ่ะ
โอ้เจ็บมือ
อืมพ่อเจ็บคอไหนดูชี้ดูชี้ พ่ออ้าปาก
อืม พ่อไอพ่อไปเจออากาศหนาวแล้วแบบ
อืม
พ่อไปอ่ะ
ฝุ่นเยอะด้วยอ่ะ
โอ้ พ่อไม่อะไรพ่อจะอ้วก
อ๋อพ่อจะอ้วกเหรอพ่อไม่ได้ไอเหรอ
<laughs> พ่อไอพ่อจะอ้วก พ่อถึงงานหรือยัง
อย่างเงี้ยเมื่อกี้เนี่ย ยายได้ยินอยู่
กำลังขึ้นเพิ่งขึ้นรถเนี่ย
อ๋อ
ต้องเป็นขมวดนะ
อืมยาย
พ่อต้อง
ทำ
ได้ยิน
พ่อ
อะไรเพชรพลอยทำอะไร
อยู่เนาะ นอนเพิ่งตื่นค่ะพ่อ
เจ้าแดง
มา
จ๋า
เจ้าแดง
จ๋า
ตื่นคำเนี่ยสินอนอย่างเงี้ยเด็ดแล้ว
โอ้อยู่ไทย
พูดแล้วหกทุ่มเมื่อคืนนี่ก็สี่ทุ่ม นอนตื่นเขานอนบ่ายสองคืน
นี่เป็นของดีแต่นะ
หาไหนดอกไม้เหรอ
ค่ะ
หักเลย อืม
นอนยาวเลยใช่ไหมนะพ่อตั้งแต่ตอนนั้น
แม่น
พรุ่งนี้พ่อก็มา
มาฉีดยาไปฉีดยา ไปหาหมอ
พ่อไปเจ็บยา
พ่อไม่สบายพ่อไอบอกพ่อปิดปากด้วย
หูคอจมูกอ่ะ นั่น นั่น เวลาพ่อไอพ่อปิดปากเห็นไหม
พี่พลอยทำให้พ่อดูสิพ่อเวลาไอพ่อทำอย่างนี้
ไอยังไงไอยังไง
พ่อทำพ่อต้องปิดปากนะ
ไอยังไงคะ
หมอพลอยบอก ทำสิพ่อดูจ้อยลูก
แค่ไหนก็จะเห็น
ไอยังไงคะ
แค่ไหนก็จะเห็นโอ้โอ้ โอ้
โอ้อ้าวคนนี้ไอแล้วพ่ออ่ะคนนี้ไอแล้วอ่ะ
ไหนไหน
ทำให้พ่อดูสิ
ไอยังไงอ่ะน้องเพชร
ทำให้พ่อดูปิดปากนะปิดปาก
อืม
น้องเพชรไอยังไงคะ พ่อไม่สบายนะเนี่ย
เป็นตาสัง
เป่าเป่าให้พ่อบอกเป่าให้พ่อหน่อย
เอา เอา
งั้นแม่คิดเป้าแป้งงั้นแม่หัว เข้ากับหัวขวนเบิ่งย้อนหลังก็ได้
อยากกันไหม
อืมพ่อดอกไม้ไหม พ่อเอาดอกไม้ไหมพ่อ
มันตายแล้ว
อืม
หนูไปหา
พ่อแพ้เกสรดอกไม้นั่นแหละนี่
หนูไปหายายติ๋มมา
หักแล้วเนี่ย
แล้ว
ดอกอะไรเขาเรียกดอกอะไรลูก
หนักไหม
ดอกอะไรล่ะชื่อดอกอะไรครับ
หนักไหม
ดอกปีบ
ตบอีก
ดอกก้านของ
ตบ ปี
ดอกก้านของ
ตบปี
ไม่ใช่
แล้วตั้งก้อน ตบปี
อืมขี่เลนบ่
แล้วตั้งของ
ไม่ใช่ปีดอกปีบ
ดอกปีบ
ปี
ปีบ
ปี
ปีบ
โอ้ยเซ็นเซอร์เด้อ
อ่าปีบ
ปีบ
ไม่ใช่
นั่น
แล้วดอกอะไรอ่ะ
ตัดตรงไหน
เอาดอกต้นไม้
อืมต้นไม
้
เอาพูดพูดตามแม่ขอให้
อ่ะ
ขอให้พ่อ
พูดตามแม่เลย
นี่มองจอดรถมาละ
ขอให้พ่อ
ขอจะหาพ่อเลย
มีเสียงร้องเพลงนะ
ไม่มี
สวดมนต์ให้พ่อด้วยนะ
พูดตามแม่พูดตาม พูดตามแม่ เอาเอาถ้าใครรักแม่พูดตามแม่เลย แม่แอนอรดี
โอ้ย ไม่ยุ่งกันหรอก
โอ้ย นมหกแล้วเนี่ย
จะให้พ่อกลับไหมเนี่ยพรุ่งนี้
ใครทำนมหก
จะให้พ่อกลับไหม
เอาไอ้เพชรจะพูดเพชรจะพูดพ่อเพชรจะพูด
อยากเจอพ่อไหม
รัก
รัก ให้พ่อกลับไหมพรุ่งนี้อ่ะ
โอ้
รักปะนะเขาบอกรักกันเมื่อกี้นี่
ฮะ
พ่อเอาพ่อซื้อของมา
เอาถ้างั้นพ่อไม่กลับนะ
กราบ
พ่อซื้อมะขามหวานมาฝากหนูไหม
ซื้อซื้อทั้งอะโวคาโดเลย
โอ้อะโวคาโด พ่อซื้อพ่อซื้ออะไรมาให้หนูนะ
เห็นตาหู
พ่อซื้ออะไรมาให้หนู
น้องเพชรคิดถึงพ่อไหมเนี่ย
หนูนอน
เอาถ้างั้นพ่อไม่กลับนะพรุ่งนี้อะพ่อไม่กลับนะถ้าไม่คิดถึงนะ
หนู หนูนอนก่อน
ให้หนูนอนก่อน
เอานอนโหลดสัน
พ่อกลับมาเล่น พ่อกลับมาเล่นสปริงบอร์ดเด้งดึงกับหนูนะ
เออพ่อยังไม่เห็นเลย พ่อยังไม่เห็นสปริงบอร์ดหนูอยู่ตรงนั้นเลย เขาใครซื้อมาฝาก เขาซื้อมา หนูเห็นยัง
ตาดีนะ
แต่เล่นประกอบกับลุงมดใช่ไหม แล้วแล้วหนูได้ไหมพี่ลินได้เล่นด้วยไหม พี่ลินเล่นด้วยไหม
ออกไปเนี่ยมันก็ไม่หนูอ่ะ
เอาหนูเอาของยายไปทำไมอ่ะเออเละหมดเลย หายหมดเลยดอกไม้ยาย อ้าว
ทำทำไมอ้อแอจัง หืม
โอ้ยว่าเสียงโทรศัพท์ไปซื้อเล่นหนีตื่นนี่ แล้วสิต่ออีกอยู่วันทองมังหันก็เรียกว่าลูกได้แล้ว ลูกได้แล้ววันค่ำแล้ว ผมจะไปออกกำลังกายสองทุ่ม <laughs> เขาจะนอนหนูไปออกกำลังกาย
แล้วไปออกกำลังกายกันนะ
อ่า ออกกำลังกายจะทำอะไรนะทำทำนะ
ไม่ ทำแก้มให้พ่อแต่งหน้า
อ๋อไงพ่อพ่อบอกว่าพ่อไม่มีอะไรทาแก้มอยู่หนูทำให้พ่อหน่อยได้ไหมอ่ะเนี่ยเนี่ยพ่อกำลังขึ้นไปร้องเพลงใช่ไหมพ่อ
อืม
หนูไม่มี
อ๋อ เอาแล้วให้ให้พี่พลอยทำก่อนไงพี่พลอยจะแต่งหน้าให้พ่อตรงนี้ก่อนนี่ไงแก้มทา
แต่งให้หน่อย
นั่นเห็นไหม
แต่งให้พ่อหน่อย
ทาแล้วเอาทาแล้วพ่อเอา
อืม
นะแล้วทีนี้ทาอะไรมั่ง
ทำให้นี่
ทาให้แม่เออทาให้แม่
แม่
แล้วก็ทาสีอะไรทาปากสีอะไร
สีม่วง
สีม่วง แล้วทาคิ้วสีอะไร แล้วทาแก้มสีอะไร
สี ค่ะ
สีผ้า เอาแล้วทาหูสีอะไร เออชี้มาเออถามพ่อซิจามอยู่ไหม
จำอยู่ไหม
มีแต่ไอ
จามทำยังไงนะ
ไอแล้วก็เจ็บ
ไม่จาม
จามยังไงอย่างนี้อะไรนะ
อ่ะใช่
จามไหมพ่อ
วันนี้พูดถึงจามทั้งวัน
โอ้ยจาม
เอออีจามไหม จามอยู่ไหน
พ่อไปกับกันพี่จำหน่อย
อืมไม่พ่อไปกลับพี่จามหน่อยพ่อ
เออ แล้วแล้ว จำทำยังไงนะอย่างนี้ทำยังไงนะ อ๋อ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  อะไรนะ
<laughs>
พากันสอนที่ทำ
หนึ่งนั่งรถไหน
อ่า
นอนอยู่ในรถ
ก็ตอนอยู่ลงเออ เออมันไม่มีเน็ตแล้ว ทีนี้ก็เลยคุยกันเรื่องพ่อกับจาม มีใครกลัวไหมทีนี้จามทำยังไงนะลูก ทำมือแล้วก็ แล้วก็พูดอะไรนะน้องนี่ต้องพลอยสอนนะ อันเวทีปะ สอนให้พ่อฟังหน่อย ตุ่มไปมาครับ ทำอย่างนี้ อ่ะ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 
โอ้ อันของไม่ยแตนเดี๋ยวนี้บ่มีคืนขนาดอยู่เฮียนนั่นมี
แอบบ้าบ้าบ้า ใช่ไหม
ว่า
ไวไฟด้วยนั่น
เลย
เออเออ
เป็นไดหมู่เจ้าอ่ะ
แล้วทีนี้จามก็กระโดดเลยเขาบอก พ่อก็เลยแบบกลัวกลัวเวทีหัก ใช่ไหม จามตัวใหญ่อ่ะ หนูก็เลย
หนูกลัวจามไหม
อืม
ก็กระโดดเลยอ่ะ
เออ
อืม
ที่เป็นกระโดดเลยที่
เอา ตึ้งอย่างนี้เลยเนี่ย ยายกระโดด จามกระโดดคนตกใจหมดเลยอ่ะ พลอยตกใจไหม
ต่ำโดด กับต่ำ ที่ โดดกระโดดเล
โอ้
ย
เหรอ
กระโดดแรงๆเลยอ่ะ
อ๋อ
กระโดดแรงๆเลยอ่ะ
กระโดดนิดเดียว
<laughs>
นิดเดียวแต่ว่า หูพังเลยปะ
วิธีฟังในแต่ง
เออเวทีพังเดี๋ยวน้องเพชรจะส่งให้ยายต่อนะอ่ะน้องเพชรพูดซิว่าอะไรนะอ่า
เวทีพังเลยยายแตน
เวทีพ่อพังไหม
ใช่
เออแล้วแล้วแล้วพ่อดุจามไหม
ใช่
พ่อพ่อดุว่าไง จามเอ้ยอย่ากระโดดได้ไหม เวทีจะหักแล้ว หนูตกใจไหม หนูวิ่งมาหายายเลยเขาบอกหนูกลัวจับหนูวิ่ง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 มาหายายแตนเลย
เดี๋ยวเขาลงเงินลงลง
นั้นน่ะ
ที่ที่ใส่
รถก่อน
โอเคค่ะวางเลยนะคะ
ที่ใส่ดูชอบ
พ่อพ่อไปก่อนเด้อพ่อถึงงานแล้ว
โอ้ยพ่อถึงงานแล้ว
หนูหนูเห็นชวดมา
จุด
อาบอกพ่อสู้ๆนะ
อ๋อ เห็นทวดมา
พลอย
สู้ๆนะคะเอาพี่พลอยทำ
สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
พี่พลอยทำบอกพ่อสู้ๆหน่อย
อ๋อหาว
ดูก่อนดูก่อนญาติช่องกันแล้วเอาบอกไปแล้วพ่อไปแล้วเอา อ๋อมาคุยกับแม่ก่อนเอาคุยกับแม่ จ้า
แม่ของเจ้ามันคือบ่ชัด
แม่ตามหนูนอนเรือ
ตาหนูนอนดึก
แม่รู้อยู่ ว่าหนูนอนดึกอะ
หนูนอนดึกมาก
แล้วทำไมหนูไม่นอนเร็วอ่ะ
ยังไงก็ไม่เอาก็หนูเปลี่ยนเวลานอนค่ะแม่หนูโตแล้วอะ
หนูมาตัดของน้องเพชร
มองไปเลย
โอ้ย
น้องเพชรน้องเพชร
มันเจ้าวินบ่
น้องเพชรอย่ามั่ว น้องเพชรจะกดไปหาลูกอันนั้นไม่ได้นะ
อืมสิเล่นฟิลเตอร์แล้วสิเล่นฟิลเตอร์
ห้ามกดนะคะ ห้ามกดนะ
เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละค่ะ
แม่บอก เอาแค่นี้แหละพนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่ซื้อข้าวก่อน
โน้